วันนี้จะเดินทางไปดูฮากเลข หลักของเลข งวดเมื่อกี้นี่ ฮากเลขมี 512 5 มาล่าง 2 มาบน จับคู่ไม่รู้จับคู่ยังไงถ้ารูดก็ 60 ตัวละบนล่าง กลับเรียบร้อย 60 ตัวบนล่าง ถูกทุกงวด สถิติ 600 งวด เลขนิมิตปู่เขียว กำลังเดินทางไป มีหลวงพ่อเป็นโซเฟอร์ หลวงพ่อเป็นโซเฟอร์มือปืนเก่า งวดต่อไปข้างหน้านี่วันที่ 16 มิถุนา หลวงพ่อเสียง จังหวัดน่านท่านว่า มันจะตองบนเป่าล่าง เราต้องไปดูฮากเลขก่อนมันจะตัวไหน ถึงจะรู้ว่ามันจะออกตัวไหนตอนเย็นเตรียมดูตัวเลขนะจ๊ะ แล้วจับคู่ให้ มันจะตองตัวไหนเป่าตัวไหน เป่าล่างตองบน ขอ FC แฟนช่องทุกคน ทุกท่าน ร่ำรวยไปด้วยกันนะจ๊ะ ตอนนี้แหละโชคดีเจริญพรร่ำรวย